หน้าเด็กเวอร์ กุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์แต่งตัวออกงานทุกคนตะลึงสวยตัวเล็กมากสำหรับคุณแม่ลูกสองอย่างกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์นับวันยิ่งสวยออร่าจริงๆค่ะที่แม้ว่าอายุจะ 34 ปีแล้วแต่ยังสวยสับแบบไม่เกรงใจใครไม่ว่าจะมาในลุคไหนก็ทำเอาแฟนๆใจละลายยิ่งเวลาที่จะต้องออกงานแล้วด้วยบอกเลยว่าสวยสับแบบจัดเต็มเป๊ะตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าสวยแซ่บจนสามีอย่างบี้ทัศภาคนั้นทั้งรักทั้งหลงเลยทีเดียวล่าสุดกุ๊บกิ๊บกับบี้ก็ได้ไปออกงาน งานนี้บอกเลยว่าสวยหล่อทั้งคู่โดยกุ๊บกิ๊บได้เก็บภาพบรรยากาศภายในงานมาฝากแฟนคลับกันด้วย ซึ่งลุคออกงานของกุ๊บกิ๊บนั้นบอกเลยว่าสวยมากเป๊ะปังไปทุกจุดโดยกุ๊บกิ๊บมาพร้อมกับชุดสุดน่ารักอวดหน้าท้องเบาๆกระโปรงสั้นอวดเรียวขายาวแถมยังทำเอาคนทั้งงานตะลึงในความสวยตัวเล็กและหน้าเด็กของแม่โอ้ยจะสวยหน้าเด็กอะไรขนาดนั้นน่ะแม่มองไม่มีเบื่อเลย